สรุปนะครับมาตรการป้องกันนะครับ หากว่าเราเห็นพวกของนะครับ เราจะวางของในระดับที่ว่าไม่บังสายตานะฮะแล้วก็หาเชือก
และ ใช้คำว่าและ
และ
ไอตัวเนี้ยคุณไม่ต้องบรรยายแล้วคุณอ่านตามที่คุณโพสต์มาไม่ต้องไปขยายความขยายความแล้วคนยังงง
ไม่ต้อง นะครับ และนะฮะมัดของนะครับกันตกหล่น
ทำเป็นประโยคสั้นๆ
ครับเป็นสโลแกนนะฮะสั้นๆนะครับ ไม่บังมัดล็อกโอเค
โอเคทำ
ครับ ทำ KYT ต่อครับ
เอาไม่ดูชาวบ้านเขาเลย
ไม่บัง ไม่บังมัดล็อกโอเคไม่บังมัดล็อกโอเคไม่บังมัดล็อกโอเค อุบัติเหตุเป็นศูนย์โอเค ครับผม
เดี๋ยวทำอีกรอบอันนี้
ไอ้ โทษนะครับไอ้ยกที่สองไม่ต้องพูด
เลือกอันตรายที่สำคัญจากยกที่หนึ่งทางกลุ่มเลือกตาบอด กลุ่มสุดท้ายจริงๆนะมันดูต้นแบบนะ ตัวเองชอบอธิบายเสียเรียนอธิบายเยอะ
มันติดกับงานนะครับผม
พวกนี้เราอ่าน เพราะว่าบางทีเราก็ต้องการความกระชับชัดเจน
โอเคนะครับผมตัวแทนจากกลุ่มที่5นะครับโอเค เป็นจากภาพก็คือการใช้ สายลมนะครับก็จะเห็นว่า ในเรื่องของยกที่1นะครับเราถ้าสมมติว่าเครื่อง มันไม่ได้ปิดหรือวาล์วนี่ไม่ได้ปิดนะครับทำให้สายยางเนี่ย สะบัดไปมาอาจจะฟาดข้อมือ ฟาดเข้าที่ตาตาอาจจะบอดข้อมืออาจจะเคล็ดแล้วปากอาจจะแตกก็ได้นะครับแล้วก็ ในยกที่2นะครับก็เลือกว่าตาบอดเพราะว่าสายยางฟาดเข้าไปที่ตานะครับ แล้วก็มาตรการป้องกันก็มีปิดเครื่อง
ยกที่สาม
ยกที่3มาตรการก็มีปิดเครื่องปิดวาล์วก่อนจะใช้งานนะครับใส่แว่นตาแล้วก็อาจใส่ถุงมือที่รัดตรงข้อมือเพื่อว่าป้องกันข้อมือเคล็ดแล้วก็ ยกที่4นะครับเราก็เลือกที่จะเป็นปิดเครื่องปิดวาล์วก่อนจะใช้งานแล้วก็ใช้แว่นตานะครับมาตรการป้องกันที่เลือกไว้ก็คือปิดเครื่องและวาล์วก่อนใช้งานและสวมใส่แว่นตา แล้วก็สโลแกนก็คือปิดเครื่องใส่แว่นตาโอเคครับ
เอามา เท้าเอวครับเท้าเอว
ปิดเครื่องใส่แว่นตาปิด
คนต้นเสียงพูดครับก่อน
ปิดเครื่องใส่แว่นตาโอเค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 
เยี่ยม
อุบัติเหตุเป็นศูนย์โอเคอุบัติเหตุเป็นศูนย์โอเค